คือครอบครัวตระกูลเซินนำโดยเซินเสากวาง บังเอิญทะลุมิติมาทั้งบ้าน จากยุคปัจจุบันสู่ยุคโบราณ พวกเขาเลยต้องใช้ฝีมือทำอาหารเป็นกุญแจเอาตัวรอด เปิดร้านเล็กๆ ที่กลายเป็นตำนานแห่งรสชาติ แต่เรื่องไม่จบแค่ในครัว เพราะหัวใจของเซินเสากวางยังสั่นไหวเมื่อได้เจอกับหลินเยี่ยน รองผู้ว่าหนุ่มหล่อที่กลายเป็นทั้งคู่ปรับและคู่ใจ ความสนุกของเรื่องนี้คือ ความวุ่นวายแบบอบอุ่นของครอบครัว การรับส่งมุกที่ธรรมชาติสุดๆ และปมรักที่เข้มข้นจนดูเพลินไม่มีเบื่อ โดยมีสองนักแสดงดาวรุ่ง หวังอิ่งลู่และหลี่หยุนรุ่ย ที่เคมีดีงาม ฟินจนต้องยิ้มตาม นี่คือซีรีส์จีนเรื่องใหม่ที่คุณห้ามพลาด Yummy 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 รักรสโอชาแห่งฉางอัน ซีรีส์ฟีลกู๊ดอร่อยครบรส ทั้งโรแมนติก คอมเมดี้ และดราม่าราชสำนัก ดูแล้วจะรู้เลยว่าความโอชาไม่ได้อยู่แค่ในอาหาร แต่อยู่ในเรื่องราวของหัวใจด้วย รับชมได้แล้ววันนี้ที่ True ไอ ดี ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย